ระบอบทักษิณเนี่ยมันชั่วร้ายตั้งแต่ที่เสื้อเหลืองขับไล่ไปรอบหนึ่งแล้วก็ขับไล่รอบที่สองเนี่ยโดยลุงกำนันเนี่ยเป็นเสื้อหลากสีเนี่ยความชั่วร้ายของระบอบทักษิณเนี่ยถ้าเจรไนสักสามอย่างเนี่ยสั้นๆคำตัดคำจำกัดความเนี่ยพี่กิติศักดิ์จะบอกยังไงครับให้คนประชาชนเนี่ยที่อาจจะยังไม่ตาสว่างเนี่ยจะได้รู้ว่าระบอบทักษิณเนี่ยมันชั่วร้ายขนาดไหนครับ
ครับแน่นอนฮะความชั่วของทักษิณเนี่ยเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยจะไม่รู้จัก ประวัติชั่วร้ายของคุณทักษิณเลยนะครับเพราะคุณทักษิณเนี่ย ได้ ทำร้ายประเทศไทยมานะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้กฎหมายในการ ที่จะ ซื้อ ดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ซุกหุ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องขายหุ้นให้เทมาเซกนะครับว่าแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งนักการเมืองตรงกันข้ามเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณนะครับได้ ทำทุกอย่างที่ มนุษย์มนาธรรมดาเนี่ยจะไม่ทำนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณทักษิณนะครับ ยัง อยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยยังไม่ยอมถอยจากการเมืองเนี่ยผมคิดว่า คุณทักษิณเนี่ย น่าจะ เผชิญชะตากรรมร้ายอีกแล้วก็บั้นปลายชีวิตเนี่ยคงคงไม่มีความสุขแล้วก็ คงไม่ ไม่รอดจากชะตากรรมที่ทำกับผู้อื่นไว้ครับ
คุณหญิงอ้อเนี่ยไปเยี่ยมคุณทักษิณเนี่ยพี่กิติศักดิ์มองเรื่องบทบาทของคุณหญิงอ้อยังไงบ้างครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คุณหญิงอ้อเนี่ยจริงๆผมไม่อยากเรียกคุณหญิงอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่คุณทักษิณนะครับขอให้กับเมียนะครับแต่ว่าคุณหญิงอ้อเนี่ยนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนให้คุณทักษิณทำชั่วจนกระทั่งมาถึงลูกนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องเขยก็ดีนะครับคุณหญิงอ้อนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโดยตลอดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ ถ้าหากว่าคุณหญิงอ้ออยากจะลงเล่นการเมืองนะครับ โดยการที่คุณทักษิณติดคุกคุณหญิงอ้อ ไปเยี่ยมสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วบอกสู้ๆนะ ผม เรียนเลยนะครับว่าหญิงอ้ออย่าอยู่เบื้องหลังนะครับออกมาเบื้องหน้า คุณหญิงอ้อจะรู้ว่านรกมีจริงนะครับ
คิดว่าหญิงอ้อจะออกมาอยู่เบื้องหน้าไหมครับจะกล้าไหมครับ
ผมคิดว่าอย่างคุณหญิงอ้อเนี่ยถนัดทางหลังฉากมากกว่าแต่ถ้ามาแสดงเองเนี่ยหรือว่ามายกตัวอย่างที่บางสื่อเนี่ยบอกว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบ้างเนี่ยผมคิดว่าคุณหญิงอ้อไม่ทำนะครับแต่ว่าสนับสนุนให้วงวานบ้านเครือเนี่ยมาเป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทยแล้วก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับกอบโกยผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังนั้น จะ จะเป็นบทบาทของคุณหญิงอ้อมากกว่าครับ
หลายๆคนบอกว่าคุณหญิงอ้อเนี่ยอยู่เบื้องหลังคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยมาตลอด แล้วตอนที่คุณแพทองธารเนี่ยอยากจะมาเป็นนายกเนี่ยโดยคำขอของคุณทักษิณเนี่ยคุณหญิงอ้อก็เตือนลูกสาวไม่ให้มาเล่นการเมืองแต่ปฏิเสธลูกสาวไม่ได้ ลูกสาวก็ไม่เป็น คราวนี้ลูกสาวก็ได้รับบทเรียนแล้วนะครับ คุณหญิงอ้อจะให้ลูกเขยมาเป็นเหรอครับ
ผมมีความเห็นต่างนะครับว่า คนอย่างคุณหญิงอ้อเนี่ย ไม่สนละครับนะครับไม่สนว่า ลูกผัวเนี่ย จะไปสร้างวีรกรรม ร้ายๆต่อประเทศไทยอย่างไรนะครับไม่ผมไม่เชื่อในโดยสิทธิสุจริตใจนะครับว่า คุณหญิงอ้อเนี่ย เป็นผู้สนับสนุนผลักดันให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยลงเล่นการเมืองนะครับเพื่อ สืบทอดเจตนาของทักษิณเพราะว่าถ้าหากว่าคุณหญิงอ้อเนี่ยกระแอมทีเดียวเนี่ยทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งทักษิณเนี่ยไม่กล้านะครับไม่กล้าตัดสินใจให้ให้อุ๊งอิ๊งลงการเมืองนะครับเพราะว่าคุณหญิงนั้น สื่อมวลชนได้บอกแล้วว่าเป็นซูสีไทเฮาอะครับ
อู้ มุมมองของพี่กิติศักดิ์เนี่ยแตกต่างจากคนอื่นนะฮะ คนอื่นบอกว่าคุณหญิงปฏิเสธลูกสาวไม่ได้ แต่พี่กิติศักดิ์บอกว่าคุณหญิงสนับสนุน ถ้าคุณหญิงบอกไม่ ลูกสาวกับผัวก็ต้องไม่ตามนั้น อ่ะ